แล้วเนี่ย กวาดข้างในไม่ได้กวาดได้แต่ข้างนอก
เดี๋ยวมะม่วงออกค่อยมาเก็บกิน
ใช่ไหมอย่างนั้นตีวง
ถ้าถ้าเขาจอดรถหน้าบ้านปุ๊บเนี่ย
อ่า
ด้วย เหมือนเหมือนรถคันนั้นนะครับ
อ่า
รถมันจะ
ก็คือเรา
ล้ำออกมาเนาะ
มันจะ มันไม่พอที่จะเลี้ยวออก
อืม
ขาออกนะขาออก
มันก็ มันก็จะเกิดปัญหา
เดี๋ยวน้องก็จะสัมภาษณ์ว่าทำไม เรา ซื้อถูกว่า
อืม
พี่เองยังเอาจอดข้างบ้านตากแดดคันนึง
เอาไม่ทำไม
อ่า
แล้วมันก็จะตีตีหน้ามาแล้ว
อืม
เอาก้นเข้า
อืม
เนาะ
ใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่มันต้องตีวงอย่างนี้ไง
อืมใช่ใช่
อืม
อืมถึงจะเข้าได้อ่ะ
อืม
ตอนแรกผมก็เป็นกลางนิดนะเมื่อกี้ผมว่าทำไมคุณไม่ มันน่าจะ
ใช่ไหมตีวง
ทำไมคุณไม่เอาหัวแย่ไปงู
อ่า
จะจะตีวงเอาเอาเอาหลังเข้าอะคะ
อ่า
มันมันมันเข้าไม่ได้เพราะติดท้ายรถเขา
อ๋อ
พอจอดท้ายรถเขามันออกมาครึ่งถนนแล้วอะ
อืม
จากเกิดจาก เขามาจอดรถขวางขวางทางเข้าออกหน้าบ้าน
อืม
เวลาเราจะออกบ้านเนี่ย
อืม
เขาบอกให้เราเรียกเขาซึ่งบางทีอ่ะ
อืม
ไม่สมควร
เรารีบ
อืม
เรารีบแล้วเขาบอกให้เราเรียกเขาทุกครั้งที่เขาจะออกเอ้ยทุกครั้งที่เราจะออก
อืมอืม
แรกๆเนี่ย โอเคเขาเขาขยับรถให้
อืม
รวดเร็วปกติแต่พอผ่านไปนานๆเนี่ยเหมือนเขารำคาญเราเขาก็จะกินข้าวบ้างอาบน้ำบ้าง
อืม
หรือว่าเขาจะบอกว่าทำธุระส่วนตัวอยู่
อืม
ให้เรารอ
รออืม
สิบนาทีครึ่งชั่วโมง
รอใช่
อืม
ไม่ใช่หน้าที่
เราก็เราก็เริ่มแบบ บางทีเรารีบเราออกไปไหนไม่ได้
อ่า
เราก็เบื่อกับปัญหาพวกนี้ครับ
เราได้คุยกับตัวเจ้าของรถไหมบุตรลูกสาวของ
คุย
บ้านอ่าแล้วคุณก็ว่าไงฮะ
คุย
คุยกัน
แต่เขาอ้างสิทธิ์ว่า
บ้านเขาซื้อ
หน้าบ้านเขา
อืม
เขาจะจอดอ่าเขา
หน้าบ้านเขา
อืม
จะจอดหน้าบ้าน
เขาจะจอดอย่างนั้นแหละ
อืม
คือหน้าบ้านเขา
ใช่
ค่ะ
เราคุยปัญหานี้มามากกว่าสิบครั้งแล้ว
อืม
จนจากคุยเนี่ยกลายเป็นทะเลาะ
อืม
พอเป็นทะเลาะเราอยู่เราเริ่มไม่สบายใจ
อืม
เราก็แก้ปัญหาเนี่ยโดยการ ย้ายบ้านหนีดีกว่า
อืม
เพื่อเพื่อจบปัญหาตรงนี้ไปเพราะเราก็มีหน้าที่การงานที่ต้องทำ
อืม
ดีกว่าเวลามาเสียกับเรื่องพวกนี้
คือตอนนี้ย้ายออกไปแล้ว
ย้ายออกไปแล้วครับ
คือบ้านนี้ก็ปล่อยละเห็นติดป้ายประกาศต้องขายเลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้
รถพี่อ่ะจะต้องเข้าบ้านแล้วมันตีหน้ามันจะต้องตีวงไปหน้าบ้านเขาแล้วเขาก็มาจอดขวางไว้
อืม อืม
รถพี่ก็เข้าไม่ได้
อืม
ค่ะเข้าไม่ได้พี่ก็ไปพูดกับเขาหลายทีเนาะกับแม่เขาแล้วกับพ่อเขาแล้ว
อืม อืม
ก็เหมือนเดิมเหตุการณ์มันจะเหมือนเดิมเขามาถึงเขาก็จอดที่เดิมของเขาอ่ะ
อืม อืม
ซึ่งเขาไม่ฟังปัญหาเราเลย
อืม
ว่าเรามีปัญหายังไง
ความหรือ
เราเออใช่ค่ะ
ร้องร้องเรียนใครไว้บ้างไหมฮะ
ได้ไปได้ได้ไปบอกกับรองประธานไว้ว่า
อ่า
เออเขาเป็นอย่างนี้นะเราเราลำบากแต่รองประธานเขาบอกว่าเขาว่าบอกแล้วแต่ว่าบ้านบ้านนี้เขาไม่ฟังเขาไม่ฟังเขาก็ไม่รู้จะว่ายังไงสื่อให้ช่วยประสานงาน
อืม อืม
ให้ช่วยประสานงานกับผู้ใหญ่ให้ลงมาดูแล
อืม
ให้พี่หน่อยว่าปล่อยเรื่องมันไว้นานๆอาจจะแบบพี่อาจจะ มีมันจะเกิดความรุนแรงอะไรกว่านี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาไม่ยอมแก้ไขเลยอ่ะ
อืม อืม
ถ้าเกิดมันมีอะไรรุนแรงไปมันก็ไม่ดีเนาะเพราะตามข่าวอ่ะมันก็มีอยู่ว่า
อืม
ทะเลาะกันเถียงกันแล้วก็ทำร้ายกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า